เธอยิ้มมาก็ทำให้ใจของฉันเหมือนกับดอกไม้งามที่ผลิบานอยู่ข้างในหัวใจฉันรักเธออยากทำให้เธอนั้นมีความสุขทั้งกายใจให้แข็งแรงสดใส ขอเคียงข้างเธอไม่ห่างอยากอยู่ข้างๆเธอไม่ว่านานแค่ไหน I just want you to have a happy health ฉันเองจะขอดูแลให้เธอสุขกายสบายใจ Happy Health ให้เธอได้มีความสดใสจิตใจเบิกบาน มีร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับปอปุญญวีสุกุลวรเศรษฐ์กับ Enfant Happy Health รายการที่จะทำให้ลูกรักของคุณมีสุขภาพดีและมีความสุขค่ะ คุณผู้ชมคะการเลี้ยงลูกนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ต้องทุ่มเททั้งชีวิตนะคะเพื่อให้หน้าที่นี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ทราบไหมคะว่าการเลี้ยงลูกของเรามีปัจจัยง่ายๆแค่4ปัจจัยเท่านั้นเองค่ะก็คือกายสดใสใจเบิกบานพัฒนาการสมวัยและอนามัยชนะเลิศค่ะซึ่งรายการของเรานั้นนะคะก็จะนำปัจจัยต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันในทุกๆสัปดาห์นะคะสำหรับตอนแรกนี้นะคะปอขอนำเรื่องราวของพัฒนาการสมวัยค่ะพัฒนาการสมวัยก็หมายถึงว่าพัฒนาการทุกๆด้านที่เหมาะสมตามวัยเช่นเรื่องของภาษาเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่การปรับตัวทางสังคมแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองค่ะ สำหรับในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของการสื่อสารหรือภาษาค่ะเด็กๆที่เกิดใหม่นะคะจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของภาษาพูดแล้วก็เข้าใจภาษาของเราได้ทันทีนะคะซึ่งเรื่องของการสื่อสารด้านภาษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะคุณพ่อคุณแม่มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ได้มากทีเดียวนะคะเราไปลองฟังประสบการณ์ของคุณแม่ท่านอื่นๆดูค่ะว่าพัฒนาการทางด้านของภาษาของลูกนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
คนโตเนี่ยจะช้านิดนึงค่ะขวบกว่าแล้วขวบจะครึ่งแล้วยังไม่ยอมพูดเลยจะเริ่มพูดก็ประมาณ2 ขวบ ส่วนคนกลางเนี่ย น้องบิ๊กซีเนี่ยพูดเร็วนิดนึงจะหัดพูดเริ่มตั้งแต่6 เดือนค่ะพูดมามะป๊าป๊า ส่วนคนเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เร็วสุดๆรู้สึกว่าจะเริ่มพูดคำแรกคือแม่เลยจะไม่เป็นมัมมัมหรืออะไรเลยจะเป็นแม่เลยตอนประมาณสัก เกือบจะ5 เดือนถ้าหนูจำไม่ผิด
สำหรับเรื่องการพูดนี่ลูกชายคนโตก็เริ่มตั้งแต่1ขวบ7เดือน ส่วนคนเล็กนี่ก็เริ่มตั้งแต่10เดือนก็คือเป็นคำๆมั่ง หม่ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกชายคนโตเนี่ยจะพูดเร็ว ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยไม่ค่อยพูด กว่าจะพูดนี่แบบว่าต้องจ้างพูดกันเลย <laughs> ประมาณ3 ขวบกว่าค่ะกว่าจะพูดได้
เริ่มประมาณ10 เดือนนี่ก็พูดอ้อแอ้หรืออะไรแล้วอะค่ะ
คำแรกที่ลูกพูดเหมือนลูกจะรักมากนะคะ คือลูกเรียกพ่อ2คนเลย ไม่มีใครเรียกแม่เลย
คนโตเนี่ยพูดครั้งแรกอะ พูด เรียกแม่แต่คนเล็กเนี่ยคำแรกคือป๊า <chuckles> ค่ะ
เราก็มีการเสริมทักษะให้เขาพูดเนี่ยด้วยการอ่านนิทานให้ฟัง อ่านหนังสือ ABC กไก่ขอไข่ให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะจำแล้วเขาก็จะเริ่มพูดตาม
พูดคุยบ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เขาฟังซีดีดูการ์ตูนบ้างอะค่ะ
ให้น้องดู การ์ตูนแล้วลองให้น้องพูดแต่น้องค่อนข้างที่จะพูดยากคนโต
ก็หลากหลายวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วค่ะ พอลูกอายุได้สัก 6 เดือนเนี่ยพ่อแม่ก็ต่างตั้งตารอคำพูดคำแรกออกจากปากของลูก แต่ถ้าหากว่าขวบกว่าๆแล้วเนี่ยลูกยังไม่พูดเลย จะทำยังไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะพาไปพบกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันทิตาพฤกษานานนท์จะมาบอกเล่าถึงวิธีช่วยลูกน้อยพัฒนาทางด้านภาษาในช่วง Health Talk ค่ะ
การพัฒนาทางภาษาของเด็กนะคะ จริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะคะ 3 เดือนสุดท้ายก่อนเด็กคลอดเนี่ยค่ะเด็กได้ยินเสียงแล้วก็รับแสงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ 3 เดือนสุดท้ายเด็กได้ยินเสียงที่อยู่รอบๆตัวเขา เสียงอะไรที่เด็กชอบมากฟังมากที่สุด ก็คือเสียงคุณพ่อคุณแม่ เสียงหัวใจเต้นนะคะ ขณะที่ลูกอยู่ในท้อง คุณแม่ก็สามารถคุยกับลูกได้ เช้าสายบ่ายเย็นชวนลูกคุย ร้องเพลงให้ลูกฟัง สวดมนต์ให้ลูกฟัง เล่านิทาน หรือแม้กระทั่งคุณพ่อกลับมาจากทำงาน ก็สามารถมาคุยกับลูกผ่านหน้าท้องได้ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเด็กได้ยินแล้วนะคะ แล้วพอหลังคลอดออกมา เด็กทุกคนต้องได้ยินเสียง ตอบสนองต่อเสียงด้วยวิธีต่างๆกัน เด็กบางคนพอได้ยินเสียงก็ดูดนมแรงขึ้น เด็กบางคนได้ยินเสียงหยุดดูดนม เพื่อจะฟังว่าเสียงอยู่ไหนเด็กบางคนได้ยินเสียงร้องไห้ บางคนหยุดเคลื่อนไหว บางคนเคลื่อนไหวมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตแล้วล่ะค่ะว่าลูกได้ยินเสียงตั้งแต่แรกเกิดไหม ซึ่งเด็กยังไม่หันหาเสียงนะคะในเด็กแรกเกิด กว่าจะหันหาเสียงเนี่ยก็ต้องประมาณเดือนที่2เดือนที่3แต่ในเด็กบางคนที่คุณพ่อคุณแม่คุยผ่านหน้าท้อง คุยกับลูกบ่อยๆ เด็กก็สามารถหันหาเสียงได้ตั้งแต่เดือนแรกแล้วทำไมจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องการหันหาเสียง เพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าเด็กเนี่ยได้ยินดี พอได้ยินดีก็จะเป็นช่องทางในการพัฒนาเรื่องภาษา การส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาสำหรับเด็กเล็กเนี่ยอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องขยันพูดคุยสื่อสาร เน้นสบตามองหน้ามองปาก แล้วก็พากในสิ่งที่เราทำกับลูก แต่ข้อแม้นะคะขอร้องว่าอย่าบังคับ อย่ากดดันให้ลูกพูดตามนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณแม่บังคับกดดัน เช่น พูดสิลูกพูดพูดก่อน ถ้าไม่พูดแม่ไม่ให้ เด็กจะเริ่มเครียด พอเริ่มเครียดแล้วทำไงคะ เด็กก็จะเดินหนี เด็กบางคนก็เอามือปิดหูปิดปากเลยฉันไม่อยากฟังแล้วเธอบังคับฉันเหลือเกินเพราะฉะนั้นในการสอนให้เด็กพูดหรือใช้ภาษาเนี่ยควรทำให้เป็นธรรมชาติแล้วไม่บังคับไม่กดดันตราบใดที่ลูกยอมมองตามองปากถือว่าโอเคแล้วเด็กจะค่อยๆเก็บคำศัพท์ไว้ในสมองของเขาเมื่อถึงเวลาเขาจะดึงมันออกมาใช้การคุยกับลูกบ่อยๆจะเป็นการฝึกให้เด็กรู้จักจังหวะของการสนทนาแล้วก็รู้จักภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจะทำให้เด็กคุ้นกับภาษานั้นๆนะคะแล้วพอเด็กเริ่มเล่นเสียงเด็กก็จะเริ่มจากในคอขึ้นมาอาอูอีเป็นเสียงสระก่อนสระอูอาอีแล้วก็เริ่มพอเริ่มคอแข็งเด็กก็จะเริ่มมองได้ชัดเจนมากขึ้นจะตื่นตาเร้าใจกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในลานสายตาเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพากในสิ่งที่เด็กเห็นเพื่อให้เด็กรับรู้ว่าสิ่งที่เด็กเห็นนั้นเรียกว่าอะไรเด็กก็จะค่อยจำไปเรื่อยๆแล้วเด็กพออายุประมาณสัก 6-7 เดือนเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินผ่านเด็กก็จะเริ่มเรียกแต่เขายังไม่พูดเป็นคำๆนะคะเขาจะแค่ส่งเสียงเอ๊ะอู้เอ๊ะเรียกว่าฉันรู้นะว่าเธอเดินผ่านแต่ยังไม่พูดแล้วพอประมาณสัก 7-8 เดือน 9 เดือนเด็กก็จะเริ่มเล่นเสียงเป็นพยางค์1พยางค์แล้วก็รวมหลายๆพยางค์เช่นกะ ตะ ปะ มาพอคุณพ่อคุณแม่ได้ยินลูกส่งเสียงแบบนี้สิ่งที่เราทำคือเราล้อเสียงเด็กแต่เราต้องบวกคำที่มีความหมายเข้าไปด้วยทุกครั้งเพื่อให้เด็กพัฒนาเป็นภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราจะไม่ล้อแต่เสียงเด็กอย่างเดียวเช่นสมมุติลูกพูดคำว่ากะแล้วก็กะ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 เด็กก็จะเริ่มเลียนเสียงเราเป็นกะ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 แล้วก็จะมีคำพยัญชนะเสียงอื่นๆเข้ามาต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 าปะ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 มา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  ยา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 เล่นอยู่อย่างนี้เราล้อเสียงเด็กบวกคำที่มีความหมายพอเด็กทำเสียงตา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 คุณตาได้ยินคุณตาก็มาบอกว่าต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 า ทำเสียงปะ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 ไม่มีความหมายคุณพ่อได้ยินคุณพ่อก็จะมาบอกว่าปะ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 เด็กก็จะเล่นเสียงจากที่ไม่มีความหมายเจาะจงกับอะไรเลยก็จะเริ่มเจาะจงกับคำว่าปะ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 เวลาเห็นหน้าปะปะเพราะทุกครั้งที่ลูกทำเสียงปะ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 คุณพ่อโผล่หน้ามาให้ดูทุกทีเพราะคุณพ่อดีใจว่าเรียกปะปะได้แล้วพอเด็กทำเสียงมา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 ไม่มีความหมายอะไรเลยคุณแม่ก็ล้อเสียงเด็กมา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  แล้วแต่ว่าเราจะสอนว่าอะไรนะคะมามามาอาจจะเป็นหมามาหรือมามามาอาจจะเป็นแม่หรือมามามาอาจจะเป็นหมามิหรือมามามาอาจจะเป็นอีแม่แล้วแต่ว่าเราอยู่ในโซนไหนภาษาของประเทศไหนเพราะฉะนั้นการที่เด็กเล่นเสียงในเด็กเล็กๆถ้าคุณพ่อคุณแม่เล่นเสียงล้อเสียงเด็กไปด้วยบวกคำที่มีความหมายไปด้วยจะทำให้ทักษะทางภาษาของเด็กพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็กติกาง่ายๆก็คือ1ขวบควรจะต้องพูดคำที่มีความหมายง่ายๆได้1คำจะเป็นคำว่ามัมแมวหมาแม่เปิดปิดอะไรก็ได้1ขวบควรจะต้องมี1คำ ขวบครึ่งควรจะต้องมีคำเดี่ยวๆประมาณ 5-6 คำ 2 ขวบควรจะต้องมีคำเดี่ยวๆอย่างน้อย 40-50 คำแล้วก็จะเริ่มรวม2พยางค์ได้ที่2ขวบแล้วจะต้องรวม2พยางค์ได้เนี่ยจะต้องเป็นคำที่มีความหมายต่างกันนะคะเช่นแม่อุ้ม เปิดตู้ อ่านซื้อ ขอนมอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องมีคำเดี่ยวๆอย่างน้อย 40-50 คำก่อนถึงจะเริ่มรวม2พยางค์ได้ ถึงแม้ในช่วงแรกลูกจะพูดไม่ชัดห้ามล้อห้ามหัวเราะห้ามตำหนิเด็กแต่ให้พูดคำที่ชัดแก้ไปเลยนะคะโดยไม่ต้องไปบอกว่าลูกผิดพูดใหม่เพราะว่าถ้าเราไปบอกลูกว่าลูกผิดพูดไม่ชัดหรือหัวเราะเด็กจะทำให้เด็กหมดความอยากในการพูดสมมติหมอยกตัวอย่างนะคะลูกพูดคำว่าหมาเป็นอาเราก็บอกว่าหมาหมาเห่าหมาห้องห้องลูกพูดคำว่าเป็ดเป็นเกะเราก็บอกว่าเป็ดเป็ดกาบกาบเป็ดว่ายน้ำทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆการเรียนรู้คำศัพท์ของเด็กก็จะสนุกมากขึ้น ทีนี้ในกรณีที่เด็กพูดช้าเช่น1ขวบยังไม่มีสักคำที่มีความหมายเราจะทำยังไงดีกติกาก็คือถ้าเด็ก1ขวบยังไม่มีสักคำที่มีความหมายเรามาพิจารณาดูซิว่าคนที่ดูแลเด็กเนี่ยช่างคุยไหมอันที่2พูดหลายภาษาเกินไปไหม ในเด็กปกติเราสามารถสอน2ภาษาพร้อมกันได้เลยตั้งแต่เล็กแล้วเราก็จะมาดูอีกทีว่า1ขวบได้สักคำหรือยังถ้า1ขวบยังไม่มีสักคำก็ลดภาษาเหลือภาษาเดียวนะคะสอนภาษาที่1ซึ่งเราใช้ในชีวิตประจำวันจนเด็กพูดเป็นประโยคแล้วเราค่อยเติมภาษาที่2เด็กก็จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าขวบหนึ่งยังไม่มีสักคำเรายังสอนอยู่2 3 4 5 ภาษาเราจะสับสนลูกก็จะสับสนการเรียนรู้เรื่องภาษาก็จะยิ่งช้ามากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถ้าเด็กพูดช้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะการที่เด็กพูดช้าเนี่ยไม่มีใครเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเพราะเขาไม่สามารถสื่อบอกเราได้ก็จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ตามมาอีกเพราะว่าฉันแสดงท่าทางแล้วว่าฉันต้องการอะไรไม่แต่ว่าพูดไม่เป็นเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเดาแล้วแหละว่าลูกจะเอาอะไรเดาผิดลูกก็หงุดหงิดแล้วถ้าเราเดาถูกจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราถูกแล้วหยิบของให้ลูกเลยลูกก็ไม่ได้หัดพูดอีกเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณแม่เดาถูกว่าลูกพูดว่าอะไรก่อนจะหยิบของชิ้นนั้นๆให้ลูกเอาของมาวางใกล้ๆหน้าเพื่อให้ลูกมองตามของพอมองตามของมาอยู่ใกล้ๆหน้าแล้วคุณแม่เปลี่ยนคำพูดเด็กก็จะย้ายการมองจากมองของมามองตามองปากแล้วในที่สุดก็จะได้เรียนรู้ว่าของชิ้นนั้นมันเรียกว่าอะไรแต่ห้ามบังคับนะคะกติกาห้ามบังคับว่าลูกต้องพูดก่อนถ้าไม่พูดแม่ไม่ให้ถ้าทำแบบนั้นคุณแม่จะแค่ได้แค่ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นลูกจะเดินหนีแล้วนะคะ
พัฒนาการของลูกน้อยเป็นก้าวย่างที่สำคัญสำหรับการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่นั้นจะต้องสังเกตการอย่างใกล้ชิดค่ะ หากเกิดสิ่งผิดปกติใด ๆ จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ รวมทั้งการเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ของลูกน้อยให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่ลูกของคุณจะได้เติบโตมาอย่างกายสดใส ใจเบิกบาน พัฒนาการสมวัยและอนามัยชนะเลิศค่ะ ในช่วงหน้านะคะจะพาไปชมกิจกรรมน่ารักน่ารักที่จะช่วยพัฒนาการทางด้านร่างกาย และสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ กับช่วง Happy Together ค่ะ
ขอเคียงข้างเธอไม่ห่าง อยากอยู่ข้างๆเธอ ไม่ว่านานแค่ไหน Happy Health Happy Health.